สวัสดีครับพี่น้องครับวันนี้เป็นเสาร์วันที่ยี่สิบสาม มกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบหกครับ สนามแตกพี่น้องครับงัวควายล้นตลาดมื้อนี้ครับ โชคดีพาพี่น้องมารับชมบรรยากาศซื้อขายงัวเป็นประจำทุกวัน อังคารนะพี่น้องสิมาเป็นประจำแล้วตอนนี้ครับเพราะว่า เอ่อมีคนเบิ่งช่องผมเยอะมากตอนนี้ครับติดตลาดงัวตอนนี้ ก็อย่าลืมกดไลค์กดตามให้โชคดีนิดนึงว่าจะเป็นช่อง Facebook YouTube ถ้าแม่น YouTube มันมันซาครับไปเบิ่งทาง Facebook ครับจะเร็วกว่าผมจะลงให้ตลอดครับ แต่การไลฟ์สดนี่ผมบ่ไลฟ์ได้พี่น้องเพราะว่ามันเอ่อ ต้องไปตัดต่ออีกทีนึงครับ ไลฟ์สดกับไปเบิ่งในช่องของอีกช่องหนึงเด้อพี่น้องเด้อช่องของน้องเขาอีกไลฟ์เขาไลฟ์สดอยู่ต้นนั้นครับ ไป บรรยากาศซื้อขายงัวมื้อนี้คึกคัก งัวควายครับล้นตลาดครับ ประเมินสายตานี่หลายพันโตพี่น้องเด้อครับ
สามหมื่นแน่ๆนี่ สามหมื่นห้าร้อย
หาตัวนี้ ขายต่อบ้าง
อ่าพี่น้องบ่ใส่เบิ่งงัวงัวมันตีเป็นเนื้อเด้อว่าราคาเนื้อมันประมาณเท่านี้ครับ
นี่ จะซื้อได้ถือ
ตัวนี้น่าจะประมาณ
ซื้อได้พอหมื่นมัน
เจ็ดสิบอุ้ยเดี๋ยวสิบแปดองศาเลยพี่น้องมื้อนี้เย็นครับมือสั่นเลยมื้อนี้ งัวเนื้อไปแล้วเว้ย พอพันเรื่องเนื้อ
นี่
เท่านี้ได้ของเจ้านี่ประมาณเท่าไหร่เท่านี้ของเจ้านี่
ง่วงพลาดไหม หนาตึ๊บ
ฮะไอ้
มีแต่ง่วงแม่
เปิดเท่าไหร่ตัวนี้งัวเนื้อนี่
สามหมื่นสาม
สามหมื่นสาม คือสิประมาณสามร้อยกว่าโลได้อยู่นะพอเนาะใช่ปะตัวนี้
ได้อยู่ดอก
ได้อยู่เนาะ
เออของได้
สามหมื่นสามส่งนี่พี่น้องครับเป็นตีเป็นเนื้อไปเนาะ
ได้อยู่
งัวงามเพิ่น งัวงามตัวนี้งามไปได้ก็ตีเป็นเนื้อไปเนาะ
เออเป็นเนี่ยคือเก่า
โอ้ยบ่ว่าสนามใดพี่น้อง
เขาเขาซื้อสี่หมื่นกว่าพุ่นละชุดเก่ามัน
นั่นล่ะ บ่งามปานใดก็ตีเป็นเนื้อหมดพี่น้องซ้ำนี่เด้อ นี่ล่ะพี่น้องทั้งบ้านอย่าขายแพงหลายเนาะ
เอออย่าขายแพงหลาย
เอออย่าขายแพงหลายเวลามาตลาดมันบ่ได้มีราคาบ่ได้บ่ได้กำไรกันครับผม นี่ล่ะประมาณนี้ สามหมื่นสาม ส่งนี่อุ้ย หนาวหนาวหนาว เบิ่งงัวงามสมัยก่อนตัวนี้สี่หมื่นกว่า
สี่กว่าละ
ตัวนี้สาขายสามหมื่นสาม
เป็นหมื่นสองหมื่นเลย
สั่นมือผมสั่นเมียหนาว สิบแปดองศาเดี๋ยวมื้อนี้พี่น้องเด้อทางบ้าน
มันรุ่นนี้เบิด
ที่
เออ
เป็นตะซื้อ
โอเคละพี่น้องงัวงามตีเป็นเนื้อ
อันแม่นรุ่นนี้ดำว่าโอ้ยสามหมื่นพันเลยตัวดำ
เดี๋ยวเดี๋ยว
อันแม่นรุ่นนี้เบิดเด้น
สั่นสั่น <laughs> กล่องสั่นได้พี่น้องผมหนาว วันหนาวใส่เลยผมไหนแล้วใส่เบอร์นะ เบอร์เบอร์เจ้า มีบ่ใส่มาเลย
เบอร์แม่
โอ้เบอร์บ่ครับ
เออศูนย์
ศูนย์แปดศูนย์ห้าเก้าหกหกสองเก้าสี่
ครับ อืมเอาไปทวนนะพี่น้องเอา งัวงามตีเป็นเนื้อครับ <laughs> หนาว
งัวงามตีเป็นเนี่ยครับ
โอ้ย ประมาณนี้พี่น้องไปหานะเด้อพี่น้องเด้อ อากาศวันนี้หนาวค่อนข้างจะหนาวพี่น้องครับมือสั่นเลยผมวันนี้แต่กล้องมันสั่นก็จะว่าได้พี่น้องเพราะว่าผม โอ้ บ่แม่นแนวตัวนี้คือสั่นดอดๆเลยวะเดี๋ยวไปเบิ่งตัวใหญ่พี่น้องเด้อ นี่เบิ่งงัวเนื้อให้ อยู่ในเกณฑ์ประมาณหมื่นเจ็ดเด้อหมื่นหกหมื่นเจ็ด หมื่นหกหมื่นเจ็ด นี่ก็เนื้อครับนี่ก็ตีเป็นเนื้อไป ตอนนี้ผมอยู่โซนตลาดงัวเนื้อได้พี่น้องผมมาท่านเขาไปงัวงาม เท่าไรละพ่องัวเนื้อตอนนี้พี่
ขายแล้วครับ
เท่าไรตอนนี้
หมื่นแปดครับ
นั่น ผมบอกแล้วราคางัวมันขึ้นพี่น้องครับสมัยก่อนตัวนี้ประมาณหมื่นบ่เกินหมื่นหมื่นห้านี่หมื่นแปดมันขายขึ้นสามพันกว่าบุญ ขายอะไรครับตัวนี้พี่น้องเด้อ ผมสิเบิ่งให้หลายอัน เท่าไรพอ ประมาณ
สามหมื่นสี่ครับ
ตีเป็นเนื้อเนาะ
ครับผม
นี่แหละครับสามหมื่นสี่ซ้ำนี่ได้อพี่น้องเนื้อ นี่ อ้วนดีเลยครับผมพูดได้
ลูกหมอนโอ้ย
ต้นนั้นตัวนี้สามหมื่นสี่ต้นนั้นตัวนี้สามหมื่นสามคู่กันนี่เลยครับ ช่วงนี้ครับ
ว่าเป็นดอกมันยัน
ราคามันค่อนข้างขึ้นเยอะมื้อนี้ผมเบิ่งแล้วเบิ่ง เป็นไรได้ขายบ่มื้อนี้
บ่หันก็ขายยักตัวอยู่ครับ
ดีบ่ดีบ่อันนี้เนื้อมันเนาะ
บ่บ่บ่ ฮะ
เนื้อมันได้เนาะสามตัวนี่
ขายงัวขุนครับ
คุณเคยเนื้อเนาะคือคนคนเนื้อถึงตัวเท่าใดอ้ายซ้ำนี้
เอ้ยแม่น ถือตัวละหมื่นกว่าบาท
หมื่นเท่าใดพี่บอกได้บ่
หมื่นเจ็ดหมื่นแปดหมื่นสาม
นั่นพี่น้องครับอยู่ในเกณฑ์นี่แหละเห็นบ่ผมบอกมันขึ้นขึ้นได้นี่ตัวนี้ ขึ้นตอนรับ ตอนรับเลยแหละครับเพราะตัวนี้
มันห้องซื้อๆได้มันสิได้ขายบ่
ห้องไว้นี่แหละครับมองขายก็จะมีราคาอยู่เนาะห้องไว้นั่นนะ
ขายมีราคาอยู่
เออเอาเอา
สองหมื่นสามนี่จังบักดำนี่หมื่นสาม
เออตัวนี้หมื่นสามผมไม่ขายเลยเนาะขายเนาะ ส่งนี่
ขายสองหมื่น
ห้องไว้ซื้อดอกแห่ต่อสามตัวเลยเป็นพ่วงเลยพี่น้องเอาโง่เนื้อเด้อ
ครับ
กล้องสั่นนิดนึงพี่น้องผมหนาวผม เย็นหมดนี่เนาะสิบแปดองศา
เออ
เอา สามตัวถือจะเรียกกันตัวละประมาณหมื่นสามอะไรอยู่เนาะหมื่นสามหมื่นสี่เนาะ หมื่นสามหมื่นสี่ได้อยู่พี่น้องสามตัวเลยเนี่ย แต่ห้องมองห้องไว้กับประมาณบุละ
ครับห้องได้นี่ต่อได้ครับต่อรองได้
ห้องไว้ ตอนเอาเนาะ
เนี่ย
ตกอยู่ประมาณหกสิบกว่าบาทพี่น้องครับแม่นราคาตำนี้เลย ซ้ำตลาดมันย่างวาลินเล่นเมื่อวาน หกสิบกว่าบาทกับประมาณนี้มาหาไอ้ยโสธรกับไอ้สมปอยกับประมาณนี้ครับส่งนี้เลยเมื่อวานเนี่ย มีเลขโทรบ่ล่ะฝากเบอร์เบิ่งเผื่อเขาโทรหาให้
ฮะ
เพื่อได้โทรนำกันนะศูนย์
ศูนย์เก้าแปด
ศูนย์เก้าแปด
หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามเก้า
หนึ่งสามหนึ่งสอง
หนึ่งสามหนึ่งสองครับแต่เพิ่นบ่ได้ขายก็โทรหาพี่น้องเด้อ
ผมโทรคุยกัน
โซนนี้ผมอยู่ต้นนี้ผมอยู่โซนงัวงัวเนื้ออยู่ตอนนี้ผมบ่ทันเข้าโซนงัวงามคันพี่น้องงัวงามก็รอรอแป๊บนึงก่อน โอ้ยต้นสายหูนั่น หูก็ตีเป็นเนื้อที่น้องพี่น้องเบิดเลยอยู่นั่น ก็ได้ โอ้ยสายหู บักหูใหญ่ตีเป็นเนื้อหมดเลยผมนะไปมันก็ได้
เนี่ยเนี่ย นั่นน่ะเพิ่นย่างไปนั่นน่ะ
สายหูก็ตีเป็นเนื้อหน่อยเนาะ เท่าไหร่อ้ายตัวนี้
ของใครเจ้าว่าเพิ่น
เท่าไหร่ประมาณเท่าไหร่
เพิ่นแหละ
ฮะ
เพิ่นให้ห้องสองหมื่น
โอ้สมัยก่อนก็ห้าหกหมื่นเนาะ มองขายก็สองหมื่นว่าซั่น คักบ่มึงบัดที่นี่ บ่พ่อเลี้ยงก็จะเลี้ยงเด้อพี่น้องสายหูตัวนี้มันมันบ่ได้ราคาตัวนี้เขาเซาเลี้ยงกันนะเนาะหายเนาะแต่ก่อนห้าหมื่นได้เนาะตัวนี้เนาะ เดี๋ยวนี้เหลือสองเหลือสองหมื่น โอ้ มองหาหมื่นเหลือสองหมื่นมึงจะเอาเบิ่งใกล้ๆ ย้อนแสงหน่อยหนึ่งนะครับ โอ้สองหมื่นตีเป็นตีเป็นเนื้อ กำลังโซเหลีกันครับ เล่เท่าไรอ้ายตัวนี้
นั่นนะถามเพิ่น
ผู้ใด
นั่นน่ะ
เสือเขียวๆเนี่ยบ่
อยู่ทางถ่ายงัวน่ะ
ฮะ
อยู่ทางถ่ายงัวน่ะเจ้าของเพิ่น
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังเดี๋ยวเบิ่งให้ผมเปรียบเทียบราคาเบิ่งว่ามันราคาตัวนี้
สามร้อยไปยังโง่ยากแล้วเว้ย
เสื้อดำนั่นบ่
ไปเอาหกสามร้อยไป
นี่บ่
เว้ย
ตัวได้ตัวนี้เล่ตัวนี้อะไรกันเนี่ย
ไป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 มาผมว่าขึ้นรถ เอาหกสิบสามร้อยน่ะ
นั่นแหละเจ้าของเพิ่น
เสื้อดำบ่
เจ้าแม่น
เสื้อดำ
เขาไปใส่มันมา ไปไปไป
อันนั้นอะไรไปได้ตัวนี้
ไปแล้วหกพันสามครับพอเดี๋ยวหกพันห้า
หมื่นหกพันสามเพิ่นจะหมื่นหกพันอ่ะสองหมื่นหกพันสาม
ไป
บักเล่ บักหูดำตัวใดหูยาวเท่าไหร่พอ หูดำ <laughs> แม่นอีหลีพี่น้องสองหมื่นอีหลี อ้าตึกใช้ก่อนหาหมื่นกว่าเนาะหรือสองหมื่น ตัวนี้สองหมื่นสองหมื่นกว่า เอาเป็นต่อราคาอยู่ครับ โซนนี้ผมอยู่โซนโง่เนื้อได้พี่น้องเด้อ ผมมาเขาบ่ได้โง่งาม
เข้าใจมันค่อยออกออกมาแล้วนะฮะ
ซ้ำนี่เพิ่นขายสองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยพี่น้องขายได้ตัวนี้โง่งามเจ้าหน่อยตัวนี้ ใครซื้อพ่อพ่อซื้อบ่มีบ่ เอาไปเลี้ยงบ่พ่อ
ครับไปเลี้ยง
ซื้อไปเลี้ยงเนาะซื้อได้ดีเลยตัวนี้งามแห้งสองหมื่นสิบห้าร้อยครับ สูงเมตรสี่สิบเรียบร้อย
บ่ บ่เตี้ย
พ่อเตี้ยเอาให้มาคุณหมาแห้งบัดนี้เจ้าซื้อของดีแล้วบัดนี้ ประมาณนี้แต่ก่อนแต่ก่อนตัวนี้ประมาณเกือบสามหมื่นเด้ ผมเบิ่งแล้ว ถ่ายงวดจนหูราคางวดตัวนี้ แต่ก่อนตัวนี้ประมาณสามหมื่นตัวนี้สองหมื่นสิบห้าร้อยแสดงว่าเจ้าซื้อซื้อดีถือ ส่งนี่พี่น้องเด้อ มันเป็นเคฟสามหนึ่งตัวนี้ลูกแม่นบ่ เคฟสามหนึ่งตัวนี้ แม่นแม่นเบิ่งง่ายตัวเคฟสามหนึ่งขาตรงปิ้งเลยน่ะเก้าสิบองศาเลยเบิ่งง่ายข้างหลังสิเหยียดเบิ่งง่ายอำล่างมีตัวนี้ครับ สองหมื่นหนึ่งพันห้าร้อย เอา ถ่ายเบิ่งพี่น้องเปรียบเทียบแต่ละแต่ละสนามเนี่ย ตัวนี้ผมอยู่โซนง้อง้อง้อเนื้ออยู่พี่น้องครับแต่ว่ามีง้องามตัวหนึ่งก็เลยถ่ายพี่น้องเบิ่ง ถามมาประมาณเกือบครึ่งสนามเราตกประมาณหกสิบบาทพี่น้องหกสิบบ่เกินหกสิบห้าบาท ตอนนี้เรือสนามยโสธรเชียงวาง ส่วนสนามไอ้ อ่าบันยางวารีนี่หกสิบบาทครับซื้อกันสั่งกิโลขายเลย อ่า โอ้เรียบร้อยละ
บอกครับอันนี้ ชื่อพ่อ
ตัวไหนนี่ชุดนี้
สองหมื่นหกครับแม่ลูก
โอ้ ไปไปซื้อซื้อถือแข้งพี่น้องครับสองหมื่นหกแม่ลูกลูกแม่อีก
แม่มันตัวแม่บ่เป็นตาเอาไปไหน
แต่ว่าลูกมันที่ทำงานตัวแม่ไปเนี่ยเขาแสดงว่าเพิ่นเพิ่นตาดีเลยเพิ่นซื้อเอาเอาแม่มันเนี่ยไอ้ลูกมันเนี่ย เอา ครับพี่น้องครับ บ่ทันเข้าสนามข้างในพี่น้องว่าอยู่มันหนาวรอให้มัน ให้ให้มันแดดออกก่อน
เออคลิปยังแกล้งดิ
ตัวนี้แล้วงามพี่น้องตัวนี้มักแห้ง ซื้อดีๆแห้งตัวนี้
หัวสาวเนาะหัวสาว
ซื้อดีๆตัวนี้ยอมรับผม ผมทายงวดเพราะก็สิหูเปรียบเทียบราคางวดแต่ละสนามมันบ่ สนามนี้โอเคอยู่
เออ
เอาพี่น้องครับ อ่าช่วงนี้ ถ้าผู้ใดมีงัวดีๆกับอย่าฝ่าออกมาขายเลยพี่น้องผมบอกแนะนำนิดหนึ่งเพราะว่าราคามันทันได้ แม่นบ่ราคาบ่ได้เอามาแล้วมันช้ำแต่ว่าตอนนี้เพิ่นเพิ่นคือสิฮ้อนตั้งเลยเพิ่นเอาออกมาขายนี่แต่เพิ่นก็มีคนซื้อเด้ว่างามซ้ำนี่ ครับ
เออก็มีเอาเขามาขายมีแต่พ่อค้านะ
อ่าพ่อค้าแต่ว่าไอ้
บ่บ่บ่เลี้ยงน่ะบ่
บ่จะเลี้ยงบ่ทันออกมาดอกมันถูก
เออ
เขามาเขาก็บ่บ่บ่ออกมาขายกันน่ะ ก็มีแต่ในห้อยมาซื้อขายกันเองตัวนี้ เรียบร้อยไปแล้วผมผมบ่ได้ถามเด้อเพิ่นซื้อกันแล้ว เอาบัดนี้มาเบิ่งทางนี้ นี่ก็นี่ก็ตีเป็นเนื้ออยู่ที่นี่ บัดนี้สิขอไปโซนงัวงามเด้อพี่น้องครับผ่านงัวเนื้อมาแล้วหูราคามาแล้วตัวนี้ ให้เต็มที่บ่เกินหกสิบสามบาทต่อโตนะเพราะว่า ผมเทียบไปแล้วเมื่อกี้โตละบักใหญ่นึงพี่น้อง เอา ก็บ่ว่ากันพี่น้องครับวิถีชีวิตของแต่ละในห้อยโอ้แดดออกแล้วบัดนี้ โอ้ยตัวนั้นยังคักให้ตัวนั้น ใหญ่เลยไปเบิ่งตัวนี้ก็ได้ นี่ก็เนื้อแล้ว ใหญ่หลายก็ กินเปลืองเอ้ย วัวมันมันสร้างบ่วะนี่ เจ้าของงัวเด้อสองคนนี่ผู้ใดงามกว่ากันนี่ ผู้ใดงามกว่ากันนี่สองคนนี่ เอ้ยผู้น้องงามกว่า แต่ว่าผมว่างัวงัวงามเนี่ยตัวนี้พี่น้องครับ งัวงามคูงัวงามคู ตัวนี้ บ่แม่นสร้างพี่น้องครับสูงเมตรเจ็ดสิบกับแปดสิบ เมตรเจ็ดสิบกับแปดสิบ เล็บขา
เอาไปอัด อาหารอีกก็ได้พวกคุณว่า
งัวมาจากอำเภอปาติวเพิ่นห้องไว้ห้าสิบห้าพี่น้องครับเอา
คนจูงงัวกับงัวมันคือต่างกันให้จ้ะ
ผมถามเมื่อกี้ว่าผู้ใดงามกัน
เออก็ยังว่าเห็นบ่เห็นกันหัวหัวเลย
เพิ่นบอกว่า อ่าเอา
ครับก็ ขอประชาสัมพันธ์ไปถึงเจ้าของรถหมายเลขทะเบียนผอพึ่งสองตัว
เบิ่งก่อน สร้างเลยพี่น้องสูงเมตรเจ็ดสิบกับแปดสิบ
หนึ่งหกห้าหกนะครับอุบลราชธานี
บ้ามั่นใหม่
ขอความกรุณาซอยเลื่อนรถได้เลยครับ
ตีเป็น ตีเป็นราคาเนื้อเลยพี่น้องตัวนี้ตีเป็นราคาเนื้อเล็บขา
ขอพึ่งขอพึ่งหนึ่งหกห้าหกอุบลราชธานีครับรบกวน
ความประมาณ
เลื่อนรถครับนิสสัน
แปดร้อยโล
ฟอนเทียนาวาร่า
เกือบแปดร้อยโลเกือบแปดร้อยโลต้นอุ้ย เอายังยัง ให้ง้อต้องระวังนี่พี่น้องครับ
เด้อมองทางเฮ็ดไปพุ่น
เกือบแปดร้อย
ไปละไปเบิ่งเด้อเบิ่งเด้อ
เกือบแปดร้อยโลตัวนี้พี่น้องครับเอา เบิ่งเอาพี่น้องครับเบิ่งเอาเบิ่งเอา งัวมันจะปลาเตี๋ยวเด้อพี่น้องเดี๋ยวไอ้เบอร์โทรศัพท์นี่
พ่อแม่พี่น้องครับ
ใส่มาอีกก่อนเลย
เสาร์วันที่
ศูนย์เก้าห้า
ครับ
สี่ห้าสอง
ยี่สิบสาม
ครับ
สามสี่เจ็ดหนึ่งค่ะ
มกราคม
ตัวดังๆเอาไหม
ศูนย์เก้าห้าสี่ห้าสองสามสี่เจ็ดหนึ่งค่ะ
เชียงหวางอำเภอเมืองจังหวัด
สร้างน้อยตัวนี้พี่น้องบ้ามั่นใหญ่สูงเมตรเจ็ดสิบกับแปดสิบตีเป็นเนื้อไปห้องไว้หาสิบห้า
เฟซบุ๊กแฟนเพจเดินดูโรงงานไลฟ์สดทุกวัน
ใหญ่ นี่แหละคือการเลี้ยง นี่เด้อน้องกับป้อมเด้อนำไปในนี่นี่นี่ครับผมเอามาเบิ่งกันได้เอาไว้ทีมงานเดียวกันนี่แหละครับผมทีมงานเดียวกับโชคดีนี่แหละน้องกับป้อมเพิ่น
ส่วนยูทูบผมก็ถ่ายอยู่ข้างๆ
ครับผมเบิ่งตามผลจ่องไปแน่เพิ่นไล่สดครับนี่ โอ้
หัวเฟียมใหญ่ สูงร้อยหกสิบบวกร้อยหกสิบห้าบวก
ปึ๊บปึ๊บ เอาเอาเบิ่งกันก่อนให้ให้ให้ ให้ง้อย่างก่อนเอาง้อติดของขาของขา อ่าสิบห้าเบอร์เมื่อกี้ผู้ใดยังไงกะโทรเอาพี่น้องครับ
ผูกที่เสียกเลยไหม
เบิ่งเรา พัฒนาสีบอตัวนี้เนาะ ไป
หัวเฟียมใหญ่
เบิ่งไงได้พี่น้องโทรมามีสองช่องเบิ่งอะไรเบิ่งนี่ครับผมเอาเบิ่งเอาบ่รอดดอก
ห้าหมื่นห้าพันแม่แยกลูกท้องว่างครับ
มัน มันบ่มีลูก
แม่แยกลูกท้องว่างพี่น้องครับแม่แยกลูกท้องว่าง
ตีเป็นเนื้อไปตีเป็นราคาเนื้อให้ป้อม
เป็นราคาเนี่ย
ตีเป็นราคาเนื้อเอาพี่น้องครับมากชอบโทรมาเมื่อกี้เบอร์ขอให้แล้วครับผม ที่นี่มาเบิ่งคลิปต่อไปพี่น้อง คลิปส้นง่วงงามหัวสนามทางเขาประตูแรกที่หนึ่งไล่ที่เดโตแม่ลูกบ่ครับหัวหน้า
ครับผม
แม่ลูกเด้อพี่น้องครับ ผมถ่ายง่วง่วเนื้อให้พี่น้องทั้งบ้านเบิ่งแล้วเมื่อกี้ส่งไปแล้ว แล้วที่นี่มาเบิ่งส้นง่วง่วงงาม เอาเบิ่งกันยาวครับ หัวสนามแม่ลูกลูกจักเดือนแล้วเนาะนี่
ลูกเจ็ดเดือนนี่แหละครับ
เจ็ดเดือนกว่าเนาะเป็นลูกลูกไหนครับนี่
ครับ ลูกแม่ครับ
ลูกแม่แต่ว่าเป็นลูกลูกเคฟบ่ เคฟได้บ่ฮู้
ผมก็บ่จัก
เนาะ
ครับน่าจะลูกหลอดล่ะครับบ่รู้ว่าลูกพ่อใดครับ
ลูกหลอดเนาะเบิ่งเบิ่งลักษณะ <coughs> งัวในภาคอีสานนี่มันบ่เกินสามหนึ่งเนาะ
ครับผม
สามหนึ่งกับหกแปดเนาะ
แม่น
เออประมาณนี้ครับโอ้แม่เราส่งลูกดีอยู่ตัวนี้ใจลูกดี ยาว นั่นมีคนมาถามเรา บอกเลยบอกเลยบอกเลยบ่เป็นหยังบ่เป็นหยังผมบอกไปเลยพี่บอกไปเลย อ่าพี่น้องเบิ่งงามๆกันเด้อ โซนงัวงามสิอยู่หัวสนามสิอยู่หัวสนาม
เจ้าทองแดง ว่าแก้วหกไม่พอ
นี่เด้นี่เด้ใบใบใบเรา
แม่เพิ่งผสมครับทองแดงสิบเจ็ดมกรา
อ๋อนี่แม่แม่ผสมไว้บ่นี่
แม่ครับแม่ผสมไปแล้วครับ
อ๋อเจ้าลูกนี่บ่ฮู้เนาะ
ครับตอนลูกค้า
แม่
ตอนนี้ซื้อสองได้สามพี่น้องนี่ลูกเพิ่นนี่
นะครับขาย ง่ายในห่างก้า
ว่ากระเลียง
ราคาหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย
ทองแดง ห้องเท่าไรครับนี่
ห้องสาม
ครับ
หมื่นเก้าพัน
ออกไปซื้อขายมารับตังค์
สามหมื่น
เก้าพัน
ประตูทางออก
สามหมื่นเก้าพัน
ครับส่งฟรีครับผม
นะครับ
ส่งฟรีให้ร้อยโลเนาะ
ด่วนๆเลยนะครับเหลือ
ครับ
อีสานส่งได้
ผู้เดียว
ครับ
ซื้อสองได้สาม
นะครับยัง
ครับ
สามหมื่นเก้าพัน
มือท่านเลยไปรับตังค์
เอา
ในห่างก้าเพิ่งจะ รับแล้วนะครับ
ส่งฟรี สามหมื่นเก้าก็พี่น้องเพราะว่า เบิ่งเล็บขาเราเด้อลูกเรา เล็บขา
ราคาหนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย
ตัวนี้มันสิใหญ่ไปหนางัวประมาณเจ็ดหกเงือประมาณหกเดือนเนาะหกเจ็ดเดือนนี่ล่ะ
ครับผม
ประมาณนี้งัวน้อยตัวนี้
นี่แล้วนะครับผม
เดี๋ยวถอยรถรถรถมารถมา
ด่วนๆเลยนะครับมารับตังค์อยู่ประตูทางออกของผู้การนะครับ
โอ้ จังหวะจังหวะ ลอยเอ็ดเต็มรถอาญาเลยพี่น้องง่วง ง่วงง่วงเลี้ยงง่วงขุนน่ะ
มาว่าท่านว่านัดหนา
เอาเดี๋ยวไปก่อนสามหมื่นเก้าตัวนี้
จะมาเอานะครับ
ง่วงอยู่ไสครับนี่ง่วงอยู่อำเภอไหน
หนึ่งหมื่นห้าพันเจ็ดร้อย
ว่าโย อำนาจเจริญครับหัวตะพาน
อำนาจเจริญเนาะอามาอีกตัวบ่นี่
เป็นจอดถ่าย
เอามา
แม่นบ่
ด้วยนะครับอยู่ประตูทางออก
หลายครับไปข้างในครับพี่ครับครับผม
แม่นบ่เอาอันนี้เอาตัวนี้ก่อนเนาะใส่เบอร์
ถ่ายที่แล้วต่อมาด่วนๆ
แม่นครับ
มาให้ใส่เบอร์มาให้ครับน้อง
เลยนะครับ
ศูนย์เก้าเก้า
ศูนย์เก้าเก้า
แปดสามสอง
แปดสามสอง
หนึ่งหกเก้าสองครับ
หนึ่งหกเก้าสองงัวอำนาจเจริญพี่น้องมักชอบโทรมา สามหมื่นเก้าซื้อสองในสามตัว
ครับ
อ่า
ตามได้นะครับอยู่
เดี๋ยวเดี๋ยวให้รถเราไปก่อน ขอบคุณหลายน้องครับผมให้หมาเด้อมื้อนี้ครับ
ครับ
ประตูทางออกนะครับ
ครับ
เป็นหนึ่งช่องโชคดีทุกตัวแลนด์เด้อ
จะกลับแล้ว
โชคดีทุกตัวแลนด์เอาเข้าไปมาที่นี่
แค่สองหมื่นแล้ว แยกว่าไรที่ละ
ครับตอนนี้ห่าง สารคามนะครับมีตู้ห้าสองตัว
เอ้ย ได้แล้ววะ
หมดห้าสองตัว
ก็ได้สามหมื่นหกตัวนี้บ่
ครับผมตัวนี้ครับ
สามหมื่นหก
สามหมื่นหก
หัวลุ้นๆครับผมอ๋อตัวต่อไปพี่น้องเปิดตัวต่อไปเลยยาวๆเลยพี่น้องเบิ่งแล้วกันยาวๆเลย
ทะเบียนในห่างเจ็ดศูนย์สอง สารคามนะครับ
สามหมื่นหกหัวลุ้นๆลูกเปิดได้นอนี่
ลูกค้า น้ำหารถ
ต่อรองได้ครับ
มันบ่เห็น
ลูก สติงเล่บ่หรือลูกยังลูก
อยู่
ตัวนี้ตัวนี้ลูกช็อกโกแลตครับ
จุดใดจุดใดนอกครับ
ช็อกโกแลตบ่นี่
ตาม
ครับผม
เกือบถือเกือบถือ
ลูกค้านะครับลูกค้าจะได้
บอกเกือบถือผมเบิ่งแล้วมันคล้ายกับ อ่าลูกช็อกโกแลตครับตัวนี้ครับ
ตามแล้วนะครับ
ตอนนี้ก็สามหมื่นหกบ่
ตู้ขายกันทุก
ครับผมสามหมื่นหกครับต่อรองได้
แน่นปึ๊ก งวจัก งวจักเดือนแล้วนี่
เมื่อยี่สิบเดือนครับ
หารถบ่เห็น
ยี่สิบเดือนปีปีแปด
ตามลูกค้านะครับ
ปีแปดเดือนครับ
ปีแปดเดือนกว่าแสดงว่าใกล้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 สะสมได้เนาะ
สารคามนะครับทะเบียนเจ็ดศูนย์สองสองสามเจ็ด
ครับผมสมแล้วครับ
เอ้า
นะครับ
สมแล้วสมที่เคห้าเจ็ดเก้า
ที เค ห้าเจ็ดเก้าโอ้พี่น้อง
ครับผม
เบิ่งเบิ่งครับผมเบิ่งเล็บ
ทีเคห้าเจ็ดเก้าทับ
เบิ่งเล็บแล้วครับผมเครื่องดำบ่น้องเครื่องดำบ่
เครื่องดำครับ
ดำปิดเลยเนาะเดี๋ยวทายได้เท่านี้พี่น้องเครื่องเครื่องดำถามเจ้าของได้เท่านี้เด้อพี่น้องครับเครื่องไปทายหลายบ่ได้เดี๋ยวมันจะออกอากาศบ่ได้
ครับผม เครื่องดำครับ
เล็บ เบิ่งเล็บขาครับ
เครื่อง
หางยาวเนาะ
หางเงี้ยวหางลำหางงามครับแข้งขาทกถอนส่วงสุดหางดอกประกันให้เบิดครับ
หางลำดินเอา ครับผมยี่สิบเดือนเนี่ย
ผสมแล้ว
เออเอาเปิดตัวถือไปช็อกโกแลตครับตัวนี้แหละตัวน้อยตัวนี้เอาดึงมาดึงมา
ตัวน้อยตัวน้อยนี่หมื่นสองครับห้องไว้
ราคาย่อมเยาวกว่าเกษตรกรซื้อได้เนาะ
ครับผม
เออหมื่นสองมาทำกันสองตัวต่อรองได้นิดนึง
ต่อรองได้นิดหน่อยครับมาน้ำกันนี่แหละครับ
งัวมาจากไหนครับผม
มาจากอำนาจเจริญครับผม
ชุดเดียวกันเนาะก็เมื่อกี้เนาะทีมงานเดียวกัน
ครับผม
เอาใส่ใส่เบอร์มาที่นี่ชุดนี้มา
ชุดนี้เบอร์ศูนย์หกสองครับ
ศูนย์หกสอง
ห้าสามสอง
ห้าสามสอง
เจ็ดแปดสามสองครับ
เจ็ดแปดสามสอง
ครับผมหอยไอทีมอำนาจเจริญครับ
อืม โอ้น่าจะเริ่มมาหลายมันนี้วะ ตัวนี้พ่ออยู่หน่อยช็อกโกแลต
ต่อรองได้ครับ
รถติดรถติดรถติด โอ้ย
มันเต็มแล้วเพิ่นอยากออกเพิ่นออกบ่ได้ยังเศร้าโพดเขาเจ้าบ่ให้ออก
ออกก็ได้ที่ละ อัดกันอยู่สิเนาะ
อ้ายท่าให้นุ่นเนี่ย
มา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 
แม่ลูกค่ะอ้าย
แต่บอกมึงไปเลาะใส่มัน
ใส่ตัวใดตัวใด
ซื้อสองพัน
นี่ค่ะอ้ายแม่ลูก
แม่ลูกบ่
แม่นค่ะ
แม่ลูกลูก
แม่ลูกลูกแม่
ลูกกับแม่
ค่ะ
แม่กับลูกลูกแรกอีกต่างหากเนาะนี่เนาะ
ลูกแรกนะคะ
แม่เล่าจากขาดน้ำเลี้ยงหน่อยนึงเอาโอ้ย เงา น้ำลางแม่เราเงาแห้งลูกก็เงาได้ได้ได้แม่มาเต็มเต็มเนาะลูกจักเดือนแล้วครับนี่
ค่ะ หนังดีอยู่ค่ะ
ลูก
หกเดือนค่ะ
เป็นลูกบักใดครับนี่ลูกบักใด
ห้าห้าหกเดือนค่ะ
ลูกบักใด
อันนี้บ่ได้เอามานำจ้ะแม่นบ่มีค่ะแต่ว่าลูกหลอดอยู่ดอก
ใบหลอดผมมีเนาะ แต่ว่าลูกหลอดแท้แล้ววะ เบิ่ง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 เล็บเราพี่น้องเล็บเราเราเครื่องดำปะ
เครื่องกะดำอยู่เลยค่ะ
มันชมพูชมพูหน่อยนึงเนาะมันมัน
มันเกิด
มันบ่แป๊ดเออมันออกพาพาหน่อยพาหน่อยสีน้ำตาลเนี่ยเออเบิ่งบ่บ่ไทยลึกบ่ได้ก่อน <laughs> เอาตอนนี้ห้องเท่าใดล่ะอย่างไรน้อง
สีน้ำตาลแล้วค่ะ สีน้ำตาลเลย ค่ะ ตัวนี้สี่หมื่นเจ็ดพันค่ะ
สี่หมื่นเจ็ดพันราคายังต่อได้อยู่เนาะ
ต่อได้ค่ะไม่ไกลส่งฟรีแล้วจ้ะ
ต่อได้ครับผม ครับผม แม่เป็นงัวเฟรมใหญ่พี่น้องครับงัวเฟรมใหญ่ๆ เอาเสื้อของขาแล้วมาเท่านี้
เสือของกันแล้ว
เอาไปยังเอาไปยัง
บ่เคยผูก
สี่หมื่นเจ็ดพันเนาะบ่เคยออกจากสนาม
ค่ะ
แม่เครื่องชมพู่หน่อยนึงบ่ถือว่าบ่ถือว่าดำปิดแต่ว่าก็ส่งลูกดีอยู่เนาะ
ค่ะ
ใจลูกสวยอยู่ครับ เบิ่งเล็บขาเราลูกลูกเราเนี่ย ต่างข้อก็ได้ครับผม งัวบ่เคยเข้าสนามเป็นแนวนี้อีหลี
เคยค่ะงัวบ้านเลย
เพิ่งเอามาเนาะ สี่หมื่นเจ็ดต่อได้เนาะ
เนี่ย ค่ะต่อรองได้
งัวอยู่อยู่ยโสบ่
งัวอยู่กุดชุมยโสธรค่ะ
เอออ่าพี่น้องใส่เบอร์มาให้ไอ้
ศูนย์หกสามค่ะ
ศูนย์หกสาม
หนึ่งแปดเก้า
หนึ่งแปดเก้า
หกเก้าเก้าสองค่ะ
หกเก้าเก้าสอง
ค่ะ
เออพี่น้องเห็นคลิปแล้วก็โทรมาเด้อพี่น้องถ้าแม่นมันปล่อยในสนามมาได้ก็โทรตามมันเอา
ค่ะ
เออเอา ตัวนี้งัวอยู่หัวสนามอยู่ต้นไข่นี่มองตัวมองตัวมองตัวเนี่ยหมอตัวเนี่ยแหละครับผม